โอเคไหม
ให้ราคาเดิมร้อยเก้าเก้า
ให้จนจบไลฟ์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่นานไป
หรือว่า
นานไป
<laughs> อะไรของเขาวะ
พี่พี
เขาเป็นใครอ่ะเขาเกิดอะทุกคนช่วยด้วยพี่พีไม่เหมือนเดิม
ไม่ก็คือจะบอกว่าถ้าถ้าจะให้เป็นเป็นราคาพิเศษอ่ะนานไปจบไลฟ์แบบสิบนาทีพออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วปิดอีกรอบหนึ่งแต่ว่ายังไม่เปิดตอนนี้ขออีกแป๊บหนึ่ง
พี่จุ๋มเขาสลวน พี่พีท ทรงนี้ก็ดูแบดดีเหมือนกันนะก็เริ่มดีละตอนแรกมันเนิร์ดเกินนะแก ทุกวันนี้มันเริ่มแบบดูมีลูกเล่นลูกชนอะ
หนู หนูหลงเขาใช่ไหม
วาย
โทษนะ ลองไปส่งหันลุกขึ้นมาไม่ต้องกระจกเงากระจกแค่เนี้ยว่าใครหลงใครมากกว่ากัน พี่พีหนูทำผมมาตั้งสามสี่พันสี่ห้าพันทะเลงหน้าผมหนูหมดละ พี่พีทเมาปะเนี่ย คิว
เขาไม่กินแล้วเขาจะเมาอะไร
คือเมาทิพย์มันมันความ
เมาไมโล
ความเศร้ามันแบบ มันหล่อหลอมให้พี่พีทแบบสลวนไปแล้วตอนนี้
ตอบหน่อย
ไม่แต่หนูว่าพี่จุ๋มไอ้นี่หลงพี่พีทมากขึ้น เพราะเขาดูตามใจรู้สึกไหม
ดีออก
ไม่เพราะเขาไม่กดดัน
รู้สึกไหม
แต่ว่า
อ๋อ
พี่บุ๋มก็ตามใจ คิวเยอะขึ้นนะ
ไม่ด่าฉ่ำเลยตอนนี้
ไม่ค่ะ ด่าฉ่ำเหมือนเป็น พอหมดงานแต่งเหมือนแบบด่าฉ่ำไม่พูดดีเหมือนเดิมแล้วค่ะ
พูดค่ะแต่ด่าฉ่ำค่ะ
ตอนตอนงานตอนงานแต่งก็ไม่เห็นพูดดีเลย
อุ้ย
ไม่เคยพูดดีอยู่แล้วด่าฉ่ำ
โอเคจบ รู้ยังว่าใครไม่พูด
คิวรู้สึกไปเอง
เอาเหรอ
อืม
น้อยอ่ะ พี่พีไม่รู้พูดเล่นรู้สึกดีขึ้นเหรอ
ไม่แต่พี่เอ็นดูเราขึ้นหลังงานแต่ง
พี่จุ๋มหัวเราะมาจากไหน
พี่จุ๋ม
คนจริง
แต่พี่พีเอ็นดูใครสุดรู้ปะ
ไอ้ฟาง
ฟาง
ไม่
มันได้
จริงหรือเปล่าคะพี่พี
ไม่ทุกคนฟัง
ไม่จริงแล้วไม่
ทขอบคุณ
นะ
มันทำมัน
เอาแล้ว
ไม่ทุกคน
ทำงานเดือนเดียวมันได้ไปเที่ยวฮ่องกง
ฟางมาทำงานกับหนูแค่เดือนเดียวฟางได้ไปฮ่องกง
ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูหนู
แล้วแล้วเป็นคนที่เยอะที่สุดด้วยนะ
พี่จุ๋มรู้ยังว่าใครคนโดน
ไม่
จริงๆ
ขจัด
ไม่แล้วก็คือหลังจากนี้คือพี่พีทไม่เอ็นดูแล้ว
รู้ยังใครคนโดนกำจัด
คือแบบ
มาทำงานเดือนเดียวได้ไปฮ่องกง
เราเล่าให้ทุกคนฟังอย่างว่าตอนที่ชวนฟางไปฮ่องกงอะครับทุกคนอะตอนที่ตอนที่บอกไปว่าไปไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปเพราะว่าแบบเหนื่อยงานแต่งมาอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกไปไปก็จบอะป้าเดี๋ยวหนูต้องไปถามแฟนก่อนถ้าหนูไปแฟนก็ต้องไปแต่แฟนก็ไม่รู้จะหยุดหรือไม่หยุดแล้วหนูมีทริปเขาใหญ่อยู่กับแฟนอะไรเงี้ยดูเยอะปะ
พีทเผาเวอร์
เม็ด
ดูเยอะปะ
ก็ plan กันไว้ไง
พี่พีพูดเลยว่าเม็ด ฟางเม็ด ฟางเม็ดเนาะ
ฟางเม็ดเนาะ แล้วไงนะ
<laughs>
เออป้า
ก็พี่บุ๋มมาเมมเบอร์หนูไว้ว่าฟังติดแฟน
จริง
ฟางเม็ดเนาะ
ไม่ได้ติดเลย
แล้วสุดสุดท้ายสุดท้ายพอฟางไปฮ่องกง
เขาบอกว่าพี่พีขาเมาได้ไงก่อนจริงๆหนูงงพี่พีเป็นไรอะช่วงเนี้ยไม่เหมือนเดิมอะ
เดี๋ยวนะสุดท้ายพอไป
พีเปลี่ยนไปอะพี่พีไปอยู่กับสแน็คมากไปปะเนี่ย
เออเขาบอก
มันปลด skill หลายๆอย่างเหรอ
แต่เมื่อวานน่ะเมื่อวานไปไปบ้านแน็กใช่ไหมที่เป็นไลฟ์อะแล้วแน็กพาไปทัวร์บ้านน่ะใหญ่ใหญ่โตมาก
หรอบ้านที่ไหนอีกอะ
ที่ดิน คือคือแน็กมีที่ดินเป็นสิบสิบผืนนะแถวนั้นน่ะ
ใช
หร่อ
เขาเดี๋ยวเขาเปลี่ยนชื่อซอยแล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนชื่อซอยแล้ว
คือผ่านอันไหนก็ที่ดินตัวเอง
เป็น
เป็นซอยชาลี
จริงเหรอแล้วเปลี่ยนได้ปะ
ไม่อันนี้คือขายฝันให้เขาก่อน
แล้ว แล้วเขามีอันหนึ่งอ่ะสร้างบ้านแบบทรงโบสถ์อ่ะทรงโบสถ์ที่กำลังจะเสร็จอ่ะฟังเห็นปะ
อ๋อใช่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 ที่อยู่ข้างๆบ่อน้ำเล็กใช่ไหม
ที่ที่เป็นประตูใหญ่ๆอ่ะเออที่ที่อยู่ข้างๆบ่อน้ำเล็กแล้วถ้าเสร็จอ่ะเอามาถ่ายเป็นสตูสวยแน่ๆ
มันคาอย่างนั้นมาประมาณสองปีแล้วพี่
เพราะว่าเขามาสร้างที่ใหม่อ่ะมาขุดบ่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากำลังจะบอกว่าเออเขาก็
จะสองปีแล้ว
ให้เกียรติไฝ่เขาด้วย
ให้เกียรติไป
ความ
ก็ก็สนุกนะไปไปทัวร์ก็สนุก
เรื่องเมื่อกี้พี่พีชยังเมาไม่จบเลย
มันจะได้เก็บอันเนี้ยมันเหลือไม่เยอะแล้ว
กบดูเรียบร้อยไปเลย เขาอยากให้ฉันโตขึ้นแต่เขาแบบสากขึ้นฉันว่าเธอว่าแปลกปะ
มันเสร็จแล้วแค่แค่จำนวนเฉยๆแค่จำนวน
ไม่หรอก
ตกลงยังไงสรุป เอาใหม่
ได้
เริ่มต้นใหม่
เขาบอกว่าเรื่องห้างยังไม่จบคืออะไรอะคะ
เรื่องห้างอะไรครับ
ไม่รู้เขาพิมพ์มาว่าเรื่องห้างยังไม่จบ ฮะ
พี่พีทเพิ่งอัพ iOS กบต้องคุมพี่พีทฉันท้อมาก จุ๋ม จุ๋มมาคุมความประพฤติทุกท่านในนี้เลย
พี่พีชจัดจ้านขึ้น
ต้องให้พี่จุ๋ม อ๋อพี่จุ๋มก็ไม่ได้เข้าข้างพี่พีทไม่ไหว
ไม่จริง
อ่ะทุกคนเอาอย่าง
วันแรก
พี่
นี้
มาก็อุ่นของเน่าให้กินเลย
จุ๋ม
ตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้สินค้าที่ปักตะกร้าอยู่ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอ้ย
ไอคิวขอใจ หนึ่ง เอ็ม
พี่พี่จุ๋มเป็นคือ
แล้วลืมขอใจให้ใช่ไหม
ใช่ สี่ทุ่มเคาะจอเคาะใจให้ถึง หนึ่ง เอ็ม ได้ไหมคะ เดี๋ยวตะกร้ากลับมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเลยสำหรับใครที่เพิ่งมาดูแล้วยังไม่ทันนะ
อ๋อ เขาบอกว่าเมาเรื่องฟางยังไม่จบไม่จะบอกว่าสุดท้ายอ่ะฟางก็ไปคนเดียวครับแล้วฟางก็ปล่อยให้แฟนอ่ะไปกับแม่
ไปเที่ยวกับแม่สองคน
ไปเที่ยวกับแม่สองคนตลก
แล้ว
ตลกปะ
จริง
แล้วว่าเขาเขาไปกินข้าวไปอะไรเขาก็ถ่ายรูปให้ดูใช่ไหม
ใช่ ก็คือแม่กับแฟนไปเที่ยวด้วยกัน
เขาบอกว่าชอบพี่พีทเมาส์
ตลกอ่ะ
อ่ะทุกคนเคาะจอให้หน่อยค่ะ ขอหนึ่งล้านใจ ขอตั้งแต่ต้นไลน์นะลืมเคาะจอเคาะใจกันให้หรือเปล่าเอ่ย
หนูไม่ติดผม
เออ
เขาบอกว่าชอบฟังพี่พีทพูด
หอม
อยากกินอะไร
ขอพิกัดขนมซื้อที่ฮ่องกงนะคะมันไม่มีขายที่ไทยเนาะ
ในตู้เย็นมีเยอะเลยตอนแรกจะกินไก่ย่างแต่ว่า กลัวมากินตรงนี้มันน่าเกลียด
แล้วมีอะไร
พี่พีทเมาสนุกนะจริงๆอ่ะ
มี มี กระเพาะปลา
ยังกินได้หรอ
ว่าได้เห็นพี่จุ๋มแช่
พิกัดขนมพี่พีท
พี่ปุ๋มพี่จุ๋มมาตั้งแต่คราวที่แล้วเขาต้มบูดอะรอบนี้เขาเอาเป็นน้ำน้ำแช่ฟรีซหมดเลยนะ
หนูบอกให้แช่ฟรีซด้วย
เออ
อ่ะอีกสองแสนใจมาเร็วร้อยเก้าสิบ
เมื่อเช้าหนูส่งรูปอะไรไปให้พี่พีตอนพี่พีเครียดเรื่อง ไม่ได้เครียดดิเขาคุยเรื่องอื่น หนูส่งรูปอะไรไปบอกว่าเป็นอะไร
เราตั้งไว้กี่โมงนะสี่อะ
เมื่อเช้าไงหนูส่งรูปว่าอะไร
เมื่อเช้า
ถ่ายรูปส่งไปอ่ะ โอ้โหพี่เดี๋ยวนี้ไม่สนใจเลย
สนใจนึกอยู่
ไม่ใช่ครับ
สินค้าอะไรหรอคะเขาบอก
อ่ะ อันนี้มันเป็นตัว tone up นะคะทุกคนค่ะ
แต่พี่ผมพูดก่อนว่าอย่าเพิ่งกดเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษ
นี่นะเดี๋ยวจะให้ราคาจึงๆ ทุกคน
แต่อย่าเพิ่งกดตอนนี้นะ
เตรียมกดไว้ในตะกร้าแล้วรอจ่ายเงินตอนที่ราคาบอกให้จ่ายเลย เห็นปะ
อ่ะพูดก่อนว่าคืออะไรแม่
อันนี้นะคะจะเป็นตัว tone up นะคะ ซึ่งทาปุ๊บเนี่ยผิวมันมันจะมีความกระจ่างขึ้นหนึ่งถึงสอง
พี่จุ๋มลอง ลองนี่ยัง ป้างป้างป้างลองยัง
step แบบนี้เลยนะนี่นะเป็นไลโคปีนแบบนี้นะคะ
อันนี้ดีมากเอาไปเลยทั้งถุงก่อนเอาไปทั้งถุงก่อน
นะ แล้วปริมาณเยอะมากนะคะ ห้าร้อยกรัมนั่นเองนะคะ
ห้าร้อยกรัมคือครึ่งโลนะครับ
นี่ ให้ดูอีกรอบนึง อันนี้หนูทาหลายรอบแล้ว
คือปกติโลชั่นทาตัวเนี่ยหนึ่งขวดที่แบบฝาเปิดปิดอะที่เราเห็นตามห้างอะมันก็อยู่ที่แบบร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยจนถึงห้าร้อยเนาะพวกนั้นนะประมาณร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยนี่ห้าร้อยกรัมนะราคาร้อยเก้าสิบเก้าบาทเมื่อกี้ที่มี flash sale แต่ตอนนี้มันกลับไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เป็นสามร้อยเก้าสิบค่ะ แต่เดี๋ยวเนี่ย หนึ่ง เอ็ม ถ้าเกิดทุกคนอยากได้กันต้องเคาะใจถึงหนึ่งล้านแปลว่าอยากได้
ใกล้ละ
เดี๋ยวขอเขาให้
ช่วยค่ะช่วยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบโอ้ยแบบมากขนาดนั้นอาจจะเอาไปผสมเพิ่มก็ได้นะคือมันสามารถทาแบบออกมาข้างนอกปกติได้แต่ถ้าเกิดเธอจะไปทะเลแบบเปรี้ยงๆอะไรเงี้ยเธอควรจะใช้ให้มันแบบเพิ่มเข้าไปอีก
กันแดด
ไม่ไม่มันเป็นโลชั่นบำรุงผิวครับ
นึกออกปะ อืม
มันเป็นโลชั่นเนาะทาก่อนนอนได้ทาก่อนออกจากบ้านได้
เขาทวงแล้วถึงแล้วค่ะ หนึ่ง เอ็ม แล้วค่ะ ลาแล้วค่ะ
ดูดิ
ให้กี่ออเดอร์ครับราคาร้อยเก้าสิบเก้า
ปกติเนี่ยอันนี้นะ
ตะกร้าละเท่าไหร่คะ
สองร้อยตะกร้าละสอง
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอเค
เปิดเลย
เก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วเขาเพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยเขาขายสามร้อยเก้าสิบเขาให้ตอนนี้คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเขาจะเปิดให้แล้วเธอรีบกดให้ทันเพราะว่า
เปิดเลยค่ะ
มี
จำกัดออเดอร์
มีแต่คนบอกว่าดูออกเลยว่าพี่เอ็นดู ไอ คิว มาก
จำกัดออเดอร์
หนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีครับ
อีกหนึ่งนาทีนะคะ
อีกหนึ่งนาทีเตรียมตัว
ตอนนี้ให้ทุกคน add ใส่ตะกร้าไว้เลยนะครับเดี๋ยวราคาปรับกับชำระเงินเลย
ตอน เดี๋ยวนะรอบนี้ครับเปิดแค่สองร้อยออเดอร์เนาะก็คือถ้าใครอยากได้จริงๆกดจ่ายเลยนะครับแล้วจะไม่มีร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะรอบนี้เป็นรอบสุดท้าย
สุดท้าย
ที่จะทำ flash sale ให้จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันตรงนี้แหละ
คือขนมวางอยู่ตรงหน้าหนูหนูกินแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันคุ้มมากอ่ะจริงๆครับ
พี่พีกามินสอนพี่พีเต้นไงไหนลองซิ
แล้ววันนี้เพิ่งเห็นที่การมินทำอ่ะตอนที่ไปถ่ายคลิปใน TikTok
ทุกคนเดี๋ยวให้อีกแค่สี่ร้อยบ้านเนาะก็คือตะกร้าละสองร้อยบ้านแล้วก็ก็
ว่าตอนแรกอ่ะ การมินเต้นตามเขาเหมือนมาก
จะกลับมาเป็นสามร้อยเก้าสิบนะ
แล้วมาเต้นหมายถึงว่าตอนแรกเขาก็เต้นดีๆของเขาแล้วแล้วพอเขามาเต้นตามเขาเต้นเหมือนมากเหมือนตัว
อืม
original อีกเขาเก่งนะ
เขาเป็นครูอ่ะเขาถึงเป็นขั้นครูใช่ไหมคิว
จริงๆ
ใช่ใช่เขาเปิดโรงเรียนเกือบเปิดโรงเรียนสอนเต้นแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
เออเขาเป็นแบบเกือบขั้นครูอ่ะเขาไม่เก่งได้ง่ายเขาต้องเก่งอยู่แล้ว
แล้วแบบ ว่าแน็กแน็กเต้นเหมือนแล้วนะการมินเต้นเหมือนสุดๆเลยเออ
เหมือนพี่พีได้เหรอ พี่พีก็หยุดเรียกตัวเองว่าเต้น
ฮะ
พี่พี
คิวเต้นเต้นแบบพี่ได้หรือเปล่า
สิ่งที่ ไม่ได้เรียกว่าเต้น พี่พีค่ะพี่พีไม่ได้เรียกว่าเต้น เรียกว่าเหมือนเมื่อยกระดูกอะ <laughs> คือเหมือนเมื่อยสะโพกแล้วแบบเหมือนเอียดอย่างเงี้ย ไม่ไม่ได้เต้น
แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามานะคะหนูจะบอกว่าคนที่ผิวสองสีก็สามารถใช้ได้เหมือนกันพี่จุ๋มจ๋าขอแขนพี่จุ๋มไปหนึ่งรอบนะคะเมื่อกี้หนูทายพี่จุ๋มเยอะมากๆนะ
มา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 ดูครับ
มาทุกคนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามาแล้วค่ะ กดตะกร้าไหนก็ได้ค่ะ ตะกร้าละสองร้อยบาท ทันทีที่แต่ละตะกร้าเต็มนะคะจะกลับไปราคาสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อย่ามาฝั่งข้างหลังหนู พี่จุ๋มมาอยู่เลย
มายังครับ
อ่ะ พี่จุ๋มโชว์แขนเข้าไป
ร้อยเก้าเก้ามาแล้วพี่พีท
ร้อยเก้าเก้ามาแล้วนะใครเอากดจ่ายเงินไว้เลยนะครับ
นี่
มันมีความแบบ
อ๋อพี่จุ๋มทาสองฝั่งไปแล้ว
นี่ไงมันเป็นคนละสีเห็นไหมทาง
อืม
นี่อะ
นี้ทางนี้ทาทางนี้ไม่ทา
แต่อันนี้ทาเยอะกว่า
ตะกร้าแรกมาแล้วนะคะร้อยเก้าเก้า
ใครเอารีบกดได้เลยนะคะนะ เพราะว่าราคานี้มันจะไม่ได้แล้วนะ รีบเลยแม่
รีบเลยใครใส่ตะกร้า
กลิ่นหอมมาก
บอกว่าได้ร้อยเจ็ดเก้าค่ะ
แล้วชำระเงินได้เลย
เป็นโลชั่นบำรุงผิวครับ แต่ว่ามีไลโคปีนเนาะซึ่งมันช่วยเรื่อง ยู วี เอยูวี
อุ๊ยอร่อยอ่ะหยุดหยุด
บี
ไม่อยู่ในเอ้ยไม่มัน